โอ้
นะสวัสดียามเช้าเด้อทุกคนเด้อ
เขาเรียกอะไรฮึ
มาวันนี้มี
เบอร์ไหม
รำบวงสรวงเนาะ
ใจเย็นๆเด้อสู้ๆเด้อ เด้อนี่
ครับก็ดูตามภาพเด้อ เหนื่อยมากตั้งแต่เมื่อวาน
ผู้ใหญ่บ้านขอความกรุณานะครับ
ตัดคลิปก็ไม่เสร็จเนาะได้คลิปเดียว
ให้ผมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ
ยังเหลืออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวไปตัดเนาะ
บ่ให้ไป ในแถว
วันนี้มีรำบวงสรวง
ด้านนอกได้
อยู่ที่วัด
ครับครับ
นะครับ วัดบ้านสามเมือง
เดี๋ยวผมถ่ายไปปุ๊บที่เห็นคนไปกลุ่มกลุ่มอยู่
ก็มี รถแห่
ตรงกลาง
นะ
เอาชุดนี้ ชุดเลย
ทำไมยังถ่วงแบบนี้เนาะนี่เนาะ เดินไปจัดเองรถบ่ต้องถ่วงดอก
มันไม่หมดไป
บ่จับตัวของเขาเขากลับ
ประกาศเนาะ
ก็คือปูตาเองเพราะกันเดินเขาในแถวเนาะปีนี้
ครับวันนี้ขอคลิปเดียวพอเด้อ เหนื่อย
พี่รวด
ดึงขาลงด้วย
มันจะไข่ตั้งแต่เมื่อคืน
ผ้านั่นผ้าเหลืองนั่นเออ
เวลาปันปันนี่แหละมันอยู่ข้างหลังเพราะมันหน่อย ไปทางนู้นกันเลย
จำท่าบ่ได้นี่จำท่าได้นี่เดี๋ยวจะคิดถึง
บ่ได้บ่ได้มายืนลำอยู่ข้างหลัง
จำท่าจำท่าได้
มาถ่ายเอามาถ่ายนี่ยืนนี่เห็นเขาให้เดินเดินอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยลำตรงนี้แหละลำตรงนี้แหละ
แล้วก็บ่อยไปข้างหลัง ยืนอยู่นี่เลยนี่
ข้างหน้าถ้าเข้าไปเขาเขาทำตามหมดเลย
อีกนานไหมนี่
ขึ้นซ้ายก่อนขึ้นซ้าย
คนน้อยๆนะน้อง
ครับเอาไว้หนาบ่ได้
ไว้หน้าบ่ได้
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
จำท่าบ่ได้ไว้หน้า
ตอนนี้รอเพลงอยู่เด้อ
คนแม่นดู
หลักที่ปกครอง
อยู่อีกมุม
ทั้งสี่ด้านทั้งสี่ทิศ
ที่สร้าง
มีทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตก ครับทิศอุดร บุรพา ทักษิณปัจฉิม ครับน้องๆลูกๆรับธูปนะครับ คนละหนึ่งดอก
อย่าบอกว่าควันเข้าตายืนร้องไห้อยู่เด้อ
คำนำ ทำเป็นพิธีการนะครับ ใจเย็นห้าแถวห้าก็ได้ห้าแปดสี่สิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า
คนก็เริ่มมาเยอะอยู่นะ กลับแล้วก็มีเนาะ
คือมันหลุดก็คืนเดียวเรา กินของกำมันหลุด
ช่วยกันช่วยกัน ว่าเนาะเย็นจริงๆเลยเนาะ
กีฬาก็มาวางมาเล่นกีฬา
เอาแต่คนเดียวหลายคนมีในบุญ
กำลังแจกธูปอยู่
ในรองทองยายเนาะน้องๆนี่เนาะ
เดี๋ยวจะตัด
มากินตะวันนี่นะโอ้ย
คลิปอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิป
โอ้ยเยอะมากิน
ตอนรถแห่เขาเล่นกันเนาะ จบวันนี้ก็ จะลงเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะแบ่งเป็น
อ่า
อี พี สอง อีกคลิปหนึ่งเด้อคนดูเด้อ
เนี่ยผู้หญิง
เอาเด้อธูปจะหมดก่อนเด้อ
วันหนึ่งตีหนึ่ง
อ่ะ ครับ พร้อมแล้วก็ ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทคันทัพพนางคันทัพพนางอาธิปติมหาราชายะสัตสิโส ปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทมันโต ชุติมันโตวันนะมันโต ยะสัตสิโน นะมาพุทธานัง อัฏฐังสูท้าวทตรัตเป็นท้าวเทวราชผู้ มีฤทธิ์มียศผู้เป็นใหญ่แห่งคนธรรมทั้งหลายเช่นเทวราชผู้ปกครองอยู่ทางทิศตะวันออกแม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมี ศักดิ์มียศเป็นก็เป็นมีความยินดีได้มายืนอยู่แล้ว ทักชินชันจะสังคันธราอรุโหตัปปสาสติกุมมันทานังอธิปติวิรุณหกเป็นเท่ามหาราช ผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งกุมพันทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองอยู่ทางทิศใต้แม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมาก มีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีรัศมีมียศต่างมีความยินดีได้มายืนอยู่แล้วปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโข ปสาสตินาคา นางอาธิปติมหาราชยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหุโว อินทมานา มหัตถราอิทธมันโต ชุติมันโต วันนะมันโต ยัสสสิโนโมทมานา
เตรียมนางรำชุดที่หนึ่งนะครับ จะบวงสรวงสองชุด
แปดแถวแปดแถวก่อนแปดแถว เบาไว้เนาะ
รอรถแห่เปิด
เจ็บเหมือนบอกเลยแต่
เอิญบอกแกเถิบจักหน่อยนะ
ยายป่วย ถอยลงมาอีกนู่น
มือกล้องนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับขอความกรุณา ครับ ระวังแถวนะครับ
หนึ่ง
อย่าเพิ่งแทรกนะครับระวังแถวอย่าเพิ่งแทรก
สอง
ขอความกรุณานะครับเพื่อเป็นความเป็นระเบียบ
สี่เบียนเออ
ท่านจบง่ายดอกเดี๋ยว กำลังค่ะ
พอดีจบเพียงกันพอดีแหละ
ไม่เห็นเนาะ
ลาบูชา บูชายอฟอนลูกลำฟอนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เปลี่ยนไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พึ่งพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาฏอ่อน วย ส่งสลวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเห็นเป็นมนต์นาฏนางใน แดนสวรรค์สันป่าสุลาลัยที่พบแดนใดนำถ้วยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำโพ
รีวิวจัดเต็มเป็ดหินเจียไร้สาย
ไปเลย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 
ไปเลย ไปเลย เฮ้ยยังมีโฆษณาอยู่เนาะ
นอโปรดพวรเท้าเทวา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสร
มาตัดต่อใหม่เนาะ
วง
มันต้องตัดต่อใหม่จ้ะ
น้อมสักการะบูชาแดนสวงหาทางปวงเทิดไทยบูชา สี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 ใจมงคล จี ดนสำเร็จมนตรา
มันตอนซ้อมมันเป็นไรจักทีแม่
พรอันใด
เว้ยแม่นมาสู
ให้ได้บูชา
ตอนซ้อม
หาเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชาถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
ยิ้มสวยๆยิ้มยิ้ม
นางดูดิ ตอนวันวันยังบ่เท่าให้รับก่อนก็ได้นี่ให้ไปนอกก่อนก็ได้ ลำเสร็จค่อยไปมันบ่สายมันได้ก่อน ยังบ่เท่า
ครับสวยงามมากครับสวยงามมาก
สวยงามสวยงาม
เอาละครับชุดสองเตรียมเข้านะครับจัดแถว
กลัว
อันนี้จะเยอะหน่อย
เนี่ยเนี่ยหิวเขานี่
<laughs>
ที่หิวเขาแหละท้องว่างเด็กหน่อย
เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองคลิปนะครับ
ท้องว่างหิวเขา
ช่วงนี้เป็นการรำถวายนะ
ต้องหานมหาอายให้ลูกกินแต่เช้า
รำถวาย
พวกเลยมันที่ได้ลมลมมันไอ้นั่น
แล้วก็จะเป็น อี พีสองนะครับจะ ถ่ายตอน
ลมมันเข้าท้อง
รถแห่นะฮะ
แบบว่ามันบ่ได้กินไอ
จัดการละเล่นเนาะก็จะสนุกร่วมกันเรียกอะไรตะมิวสิกเหรอ เอาละครับเริ่มแล้วครับ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
มันเดินถ่ายไม่ได้นะที่มันแคบ
จะละเล่นจันเล่นจอยเสียงแคนลอยคำฟากทงเสียงพิน
มันถ่ายฝั่งนี้ไม่ได้
ดีดติดตรงเขาดีดทรงคล่องขับขาน
งามคัก
ตุ้มเปิดตุ้มโป้งขบวนเสริงเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน
งามคักเนาะ
มา อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวล
ยกสูงสูงยกสูงสูง
อยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษาสวนเสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใด
สวยงามสวยงาม
มวนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีทองและของเก่าอีสานเฮาบอกเคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบอกเคยลืมจำใส่ใจพันผูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหายจากคน อีสาน
ฮะ
มวน
พ่อพอหนึ่ง ลุงไทยชาแนล
โอ้โอ้
ลุงไทยชาแนล
โอ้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 
ภาษาไทยภาษาไทย ฉันลงคลิปแล้วยังเหลืออันนึงฉันตัดมาไหวเมื่อคืนฉันเหนื่อยนอนเลย
โอ้
ภาษาไทย
สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่
เดี๋ยวฉันจะกดให้ เดี๋ยวแป๊บนึง
ยโสงานบุญบั้งไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น
เดี๋ยวจะกดให้แป๊บนึง
เมืองเลยแห่ผีตาโขนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิง
ไม่หันไม่หัน
งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิงไหลเรือไฟละพระธาตุพนม พอแลบ่แพ้ร้อยเอ็ด พอแลละบ่แพ้ร้อยเอ็ดบุญพระเวทงามตาน่าชม ได้กินแล้วก็บุญขนม ได้กินแล้วก็ต้มขนมมวนคักแน่ยามแห่กันลอนและเป็นตาอ่อนซ้อนเด้มือ
เห็นบ่
อีสาน
สวยงามครับสวยงาม
สวยงามสวยงาม
ยาวไว้ยาวไว้
เฮ้ย เฮ้ย สวยงาม
มาเด้อเฮามามวนขอเชิญชวนน้องและพี่ สืบสานประเพณีของดีๆเฮาพื้นบ้านกันลงและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับการ
ไป ลุกแล้ว
ให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หมองมวนเมืองอีสาน
มันคนใหญ่นะมันก็บึกบึก
มีแต่หมองมวน
งามงาม
สวยงามมาก สวยงามมากจ้า มีอีกไหมเนี่ย
ทำไว้หลายหลายๆเพลงดูเลย
มีอีกไหมเนี่ย อ้าวนี่โอ้ยเกียบไฟลงตัดคลิปเนาะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง stop ก่อน ฮะ ลุงไทยลุงไทย อันนี้ลุงชัยโมเมนที่ไม่เซ็ต แม่นบ่ โอ้ยจะมีคนค้นหา เดี๋ยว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 ฉันถ่ายก่อนแป๊บนึง เอาจะครึ่งชั่วโมงก็พอดีเนาะ ให้ได้คลิปยาวๆยังหน่อย ได้ชั่วโมงหลายดี โอ้ยตาโต แป๊บนึงเด้อคนดู
อิ๊ว ของร้อยนี่เขาท่าพี่
ลุงไทยลุงไทยบ่แม่นลุงชัย อันบนน่ะ
ใช่เราพูดมา
นี่นี่แกไปกดลบนี่เขาเขาชื่อเลย มันกระเลียนโพดหามองตั้งก็ปวดแขน
เร็วๆเดี๋ยวจิจบ ตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่ต้องการ แต่แรกเลย
เฮ้ยปวดยิกปวดออกได้เนาะ อ้าวอีกแล้ว
นางยัง นางรำบ่มีฟันนี่ ยิ้ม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 
อ่ะหน่อยๆเขาดีกันเลยเว้ย หน่อยๆเขาดีกันเลยเว้ยนะกระดัดกระดัดกระดัด
เดี๋ยวนะ สามีขาไต่เอาดักดัก
โอ้โอ้โอ้ย ทางหลังไม่เห็น มันเดินอ้อมไม่ได้เว้ย ว่าเขาว่า
อีสานใต้เดินเดิน
สวยงามมากสวยงามมาก
จบแล้วแม่นบ่เนี่ย ถ่ายรวมเนี่ย แยกเลยมา บอกเขาอยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
มามามาเดี๋ยวจะเอาแคปหน้าจอ
ยืนบนนี่
ไป